เฮ้ยย่าลองเจอนี่ย่าดูหน่อยเป็นไง ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลายมันมีไว้เพื่อปกป้อง ดาบสองเล่มนี้เก่าแก่มากเลยละ ประหลาดใจละสิ อยู่ด้วยกันก่อน ข้างบนนี้ <laughs> เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด เย้ย ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า วอนหาเรื่องเองนะ ลุยแล้วนะ ทำไม ฉันถึงร้องไห้กัน ความรู้สึกนี่มัน คุ้นๆจังเลย สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร มือของฉัน ทำไมมันสั่นอย่างนี้ล่ะ บุกทะลวง ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ เสร็จฉันละ มีอะไรก็ว่ามาเลยฉันไม่อยากเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ ฉันเคยเห็นผู้หญิงคนนั้น ที่ไหนกันนะ รวมกันเราอยู่ ดาบของฉันมันเปล่งประกาย ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ตอนนี้คง ไม่มีทางได้รู้คำตอบแล้วสินะ เออ